ยิงมาก็ค้นหาสูตรสีเสร็จปุ๊บก็รันเลือกตัวที่ดีที่สุด แล้วก็เข้ามันก็จะลิงก์มากับสูตรสีอัตโนมัติเลยแล้วก็มาใส่น้ำหนักพร้อมเทจริงพร้อมพ่นจริงเลยครับ ก็ขึ้นน้ำหนักจริงแต่ไม่ขึ้นเหมือนครั้งแรกที่ขึ้น100 กรัมอันนี้ก็เหมือนกับขึ้นมาน้ำหนักจริงแล้วก็พร้อมเช็คแผ่นถ้าขาดเหลือยังไงก็ปรับแต่งอีกแผ่น2แผ่นแล้วก็พ่นจริงครับอันนี้ตัวนี้ ตัวสุดท้ายยัง โอเค ตัวนี้เท่าไหร่เอง 0.1 เหรอ โอเคเดี๋ยวผมชั่งให้ครับ ลมพัดโอเคนะ อย่างตัวนี้ก็มันจะบอกมันจะแจ้งเตือนถ้าเราอย่างลมพัดหรือว่ามีอะไรพวกนี้ครับ
จานอ้อมมาดูทางนี้อ้อมมาดูทางนี้โอ้สุดยอดเลย
ครับ อย่างตัวนี้เราเทขาดเทเกินมันก็จะแจ้งเตือนว่าเทสีมากไปน้อยไปอะไรพวกนี้จะคำนวณใหม่หรือเปล่าอะไรต่างๆเนี่ยหรือกดยกเลิก
นี่เขาก็จะแจ้งขึ้นอย่างนี้เลย
ใช่ครับจะแจ้งขึ้นหน้าจอแบบนี้เลยครับ
ไอ้ตัวนี้ที่ผมบอกว่าบางทีวิจารณญาณของช่างผสมอ่ะเขาบอกเฮ้ยตัวนี้มันไม่มีผลกระทบเขาก็
อาจจะละไว้ก็ได้ปล่อยข้ามไว้ก็ได้ครับ
ข้ามไปเลย แต่ถ้าบอกเฮ้ยตัวนี้เกินไป3 กรัมเนี่ยมีผลกระทบแล้วเขาก็จะคลิกใหม่ให้มันคำนวณให้
อย่างเครื่องคิดเลขเนี่ยก็คำนวณใหม่คำนวณแม่สีตัวอื่นเพิ่มขึ้นมาให้เป็นน้ำหนักเพิ่มขึ้นครับเพื่อเหมือนเราไม่ต้องการที่จะเทสีแบบเปล่าประโยชน์อะไรพวกนี้เวลาขึ้นผิดมาแล้วครับเราก็ขึ้นเพิ่มครับ อันนี้ของผมปล่อยละไว้ เรียบร้อย ก็ มันก็จะถามว่าผสมขั้นตอนที่2ต่อเลยไหมอย่างสูตรสีเนี่ยมีพื้นขาวมันก็จะมีทับหน้าที่เป็นตัวขาวตัวมุกอีกครับ อย่างนี้ถ้าเรากด ผสมมันก็จะลิงก์พวกหน้ามุกมาให้เลยแล้วก็ใส่น้ำหนักไปว่าอยากได้เท่าไหร่ ผมใส่ไปเอาเท่าไหร่300 กรัมนะพอนะ อันนี้ก็จะคำนวณให้อัตโนมัติแล้วก็ขึ้นผ่านเทผ่านเลยครับ เหมือนกัน ก็ลิงก์ผ่านเครื่องชั่งเหมือนกันครับ ตรงนี้เราอาจจะใส่เป็นเลขที่งานอย่างของโตต้ามีแล้วอยู่แล้วเลขที่จ็อบของแต่ละคันแล้วก็เลขครับลูกค้าก็คือทะเบียนรถของลูกค้า อย่างเราอย่างตรงนี้ที่มันดีก็คือมันสามารถเรียกคืนประวัติย้อนหลังได้ว่าลูกค้าเข้ามาเมื่อ6 เดือนที่แล้วใช้สูตรไหนไปอะไรต่างๆมันก็จะถูกบันทึกอยู่ในตัวระบบครับ โอเค อย่างนี้ถ้าเครื่องชั่งไม่นิ่งหรือว่ามันไม่ลิงก์กันน้ำหนักไม่ลิงก์กันเราสามารถตั้งค่าได้ให้มันเท่ากันครับมันก็จะกลับมาที่หนึ่งต่างๆ เวลาที่มีลมพัดหรือว่าเครื่องชั่งเลขคนละตัวเลขกับหน้าจออะไรพวกนี้เราก็สามารถเซตให้มันกลายเป็นสุดเท่าหน้าจอได้ครับ
ตัวภูขาวกาวกี่เปอร์เซ็นต์แม่สีกี่เปอร์เซ็นต์
เราอยู่ที่
40% กาว40แม่สี60
ใช่ครับรวมตัว กระจาย
อืม โอเคไปก็กดปุ่มเลื่อนรันครับ
ตัวนี้คืออะไรครับหน้าที่คือ
เป็นกาวที่ผสมกับมุกครับเอาไว้
ปรับ balance
ปรับ balance แล้วก็กระจายตัวของ
balance พวกมุกการกระจายตัวของมุกครับ
เป็นตัวกระจายมุก
ใช่ครับ
กันลายหรือว่า
ใช่ครับการลายอะไรพวกนี้ครับมันช่วยปรับ
กันลาย
balance ของมุกที่อยู่ในสูตรสีครับทั้งมุกทั้งบอลอะไรพวกนี้ครับ
ตัวนี้จะอยู่ในสูตร
ในสูตรสีเลย60
ประมาณ 60%
แต่
กาวตัวนี้จะอยู่ในสูตร 3
ถ้ามุกนี่ต้องมีตัวนี้
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ไม่ว่ามุกอะไรก็ช่างต้องมีตัวนี้
ใช่ครับ จะเป็นทับหน้า
อยู่ที่ประมาณ 60% กาวตัวนี้จะอยู่ที่
เราไปใส่กับ
30% แล้วก็
สีไม่มุกได้ไหมสีธรรมดาอย่างเช่น1D4
สี 10%
1D6 อะไรอย่างเงี้ยกันลาย
มันจะมีผลไหม
มีผลไหมหรือยังไง
ในพวกนั้นมันมีปรับอยู่แล้วครับในตัวสีของตัวพวกบานพวกบอลนะครับพวกบอลก็ไม่ต้องใช้ก็ได้
คือถ้าสำหรับ ถ้าใช้ก็คือใช้ได้ซ่อมแผลเล็กๆน้อยๆผสมเข้าไปในสี
ในพวกบอลทั่วไป
เอาง่ายคือว่าไม่แนะนำใส่
ครับเพราะสูตรมันถูกพัฒนามาแล้วครับ
ผมก็เข้าใจว่าไอ้ตัวนี้กันลายพวกนั้นได้นึกจะไปกันลายบอลได้เหมือนกันน่าจะเป็นอย่างนั้น
ตัวระบบ ครับ
เป็นมุกเนี่ยตัวเม็ดมุกเนี่ยมันไม่เหมือนอลูมิเนียม
มันไม่พลิกใช่
ในสูตรเนี่ยมันแน่นอยู่แล้วค่ะพ่นไปก็ปรับวิธีการพ่นปรับ
อืม
balance ไอ้ตัวน้ำหน่อยเดี๋ยวพ่นได้เดี๋ยว มันเซ็ตตัวมันเองด้วยตัวกาว
อืม
แต่สีบอลเนี่ยจริงๆไอ้อย่างบอลเทาอะไรพวกเนี้ยส่วนมากลายนะที่ผมเจอนะพ่น
อืม
จะเป็นอย่างนั้น
ไม่กบ
ใช่ครับ
พอพ่นไม่กบ มันก็เหมือนด่างๆอ่ะพอเคลือบเกียร์มาเห็นชัดเลยมันเป็นลาย
อืม
แต่ทีนี้พอเป็นสีมุกเนี่ยไอ้ตัวชั้นของมุกเนี่ยมันบางมันใสมันไม่หนาแน่นเหมือนสีบอล ไอ้ตัวเนี้ยมันจะช่วย ใส่เข้าไปให้ตัวเม็ดมุกเนี่ยมันเรียงตัวดีเรียงตัวสวยได้ง่ายขึ้น เนี่ยเราเข้าใจก็คือมันก็ช่วยให้พ่นง่ายการลายขึ้นมา ครับถ้าดูนะมันจะเขียนว่า T code additive ก็คือไอ้พวกมุกสามขั้นตอน
อันนี้ช่างยังเอ่ยเมื่อกี้
สามขั้นตอนทั้งหลายแหล่
ของพีระกา
แต่ถ้าเป็นสีบอลนี่มันเป็นแค่
อ๋ออันนี้
two coat ก็ไม่ต้องใช้
เขายังไม่
สำหรับมุกคนเดียว
ของเรา
ไม่มี คือเราก็ เกา
ชิ้นงานโอเค โอเค ตัวอะไรต่อ
แล้วก็จบลงกันนะ ก็จะลงตามที่เรารู้อะไร แกก็เหมือนตำรวจไม่เห็นว่าอะไรนะ
W05 อันนี้มันแจ้งแล้วก็ ลมพัด 11 โมง โอเค
จากศึกษานิดหนึ่งตอนที่ผสมสีเสร็จแล้วจะไปพ่นเนี่ยเราต้องพ่นทีละสีหรือเราพ่นพร้อมกันสองสีได้เลย
ก็อยู่ที่ทีมงานครับ
อ๋อโอเค
จะจบไปก็ไม่เหนื่อยอ่ะไม่เหนื่อยมากเป็นไง
ครับ
มันอยู่ที่ทีมงานเซตกัน
แล้วเรา ยังไงแยกห้องเหรอหรือว่าห้องเดียวกัน
อันนี้เดี๋ยวพี่คนให้
ก็ ครับคือจากทีมที่ผ่านมานะครับ คือ
กาพี่ละเมื่อกี้
ย้ายออกมานะครับแล้วก็พ่นห้องเดียวกันนี่แหละ
ใช่ ชั่งน้ำหนักใช่ไหมครับ
ครับผม
กาตัวนี้นะ
พ่นทีละสีผสมทีละสี
เมื่อกี้
ก็แล้วแต่นะครับจะเคลียร์พร้อมกันหรือจะเคลียร์คนละ ครั้งก็ได้นะครับอยู่ที่ทีมงานนะครับ ก็จะดูจากขั้นตอนการตัดสินของครูอินทวงศ์ประมาณ
โอเคชั่งกันนะ 860.6 ครับ จะอยู่ประมาณ20 กรัม20 นิดๆครับ
จานลบไปพร้อมเลยนะเมื่อกี้ลบไปพร้อมเลย
ครับ
ลบจากอันเมื่อกี้
ก็คือเริ่ม ใส่กาพ่นนะครับแล้วก็ไปพ่นแผ่น
ใช่
ต้องปรับไหม
ปรับอีกสักหน่อย ข้างสวย ข้างดี ถ้าตรงติดเขียวหน่อย แดงแดงหน่อย
ปรับหน้าตรงหน่อย
ปรับหน้าตรงหน่อยผมว่านะ
ใส่หมวกเข้าไป เอ้ยไม่ใช่446ใส่46เลย
ผมขอดูหน่อยขอเช็คหน่อย ข้างสวย หน้าติดเขียวหน่อยนึงขาดม่วงๆแดงๆ ข้าง ก็เขียวนิดนึง
อ๋อถ้าว่าเป็นงานซ่อมอ่ะปล่อยได้เลยเนี่ย
โอเค
เนาะ สวยมากเลย
นี่เราเปรียบเหมือนงานชนบาน
โอเค
อันนี้เราบานชนบานไง
พี่จะหยอดเลยไหม หรือว่าเดี๋ยวรอปองก่อนได้ อันนี้แห้งยัง
ก็จะดูในส่วนของนะครับ
ครับ
ชิ้นงาน standard แล้วก็แผ่นเทียบแผ่นสุดท้าย
ครับ
นะแล้วก็ดูชิ้นงาน นะว่า มันใกล้กันไหม
อ๋อครับ
ก็คือถ้าศูนย์หมดยิ่งดีนะครับ ประมาณนั้น